เปิดเปิดปากกาปิมเปิดเปิดปากกาปิม
โอ้สวัสดีพี่น้องครับ เออ ลองเพลงแล้วขึ้น
ชีปันชีนีชีนีตุงตุงเชวุด
เออ
เปิดเปิดปากกาปิมเปิดเปิดปากกาปิมชีปันชีนีชีนีตุงตุงเทวุด
เออ เออเป็นเลย
เห็นบ่นี้งามคัก
ยังเฮีย
หญ้า
หาเด็กดัก โอ้คนหลายเด้เนาะ มื้อ
มาหลายอยู่
นี้เรามาอยู่ที่ตำบลร่อนทองตำบลร่อนทอง
อำเภอ
อำเภอ บอกว่าถือห้าแดกแล้ว
สตึกจอม
ร่อนทองคาเฟ่ มันเป็น คาเฟ่มีอย่างหลายอย่างอยู่นี่เนาะ
ก็เอาทุ่งนามาทางแบบ
แต่ว่าคนมาหลายเด้เมืองจากรถเลยพี่น้องเมือง งดนำอาหารเครื่องดื่มอหย่าง จอดใจละสู้ไป
สวยอยู่แต่ว่ามันอยู่ข้างอยู่ลึกอยู่
มันอยู่ในป่าโอ้มันอยู่ในอันนี้นะ
ลึกอยู่
ที่จอดรถคือเป็นสิวะ
จอดรถบนไหน
ห้ามนำเครื่องดื่มเข้ามาข้างใน เอาจากเอาตรงเอาจากข้างในมาข้างนอก เอาสู่ มองจอดรถยังมาเต็มข้างใน
คนหลายเนาะ บ่คิดว่าคนสิหลายขนาดนี้
เออคนเยอะนะ
ที่แรกคิดว่าแต่สิบ่มีคน มันอยู่ลึกอยู่อ๋อถ้าเรามาจากทุ่งนาฝั่งนู้นมาก็จะมาฝั่งนี้ได้
อ๋อ เออนี่ละ
เรามาทางบ้านเมืองเกนะ
ไปลงรถกันเถอะ ไปลงลูก เปิดเพลงความโอเคคนลุก
ชุดเล่นน้ำ
ไปยังมาทางนี้นี่
อยู่บ้านไม่มีที่อยู่ตรงนี้มันร้อน
เราก็เลยมาเที่ยว
หนูลืมหมวกอ่ะ
โอ้มันเป็นอย่างดอกลูกพอสิพาเข้าห้องแอร์ดอก คนเข้าเลยลูก อุ้ยสวยมากเลยเห็นไหม สวยไหม ไม่ธรรมดานะ เงี้ยเงี้ย เงี้ยเงี้ยมีใหม่พร้อมพี่น้อง
อะไรอ่ะ กาเหรอ
ตัวอะไรอ่ะ
กระป้อมกาเหรอ
อุ้ยกระปอมกา
อุ้ยได้ของจริงซะด้วย
อุ้ยอุ้ย ดูดูดู
เอาของจริงได้ว่ะ
น้อง
ให้น้อง
กระปอมกา
แกเดี๋ยวเอามือไปแหย่
อย่าไปจับมันนะมันจะกัด
อุ้ยตัวใหญ่ๆเลยเอานึกว่าแต่ของปลอม
เออ ของจริง ของจริงดูของจริง
มันชื่อว่าอะไรนะ
แต่ว่าเขาทำสวยมากเลย
ไม่ใช่ของ
ของจริงลูกโอ้ มีอะไรเยอะเลยสุดยอดครับ
อันนี้นก
เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ นก
นกแก้ว
พูดนกคำว่านกสิลูก
อะไรนะ
นก
แองจี้เบิร์ดเหรอ
นกเออ นกแองกี้เบิร์ด
นกทำอะไรเนี่ย
นกนอนดิ
อะไรนะเขาเรียกอะไรเลิฟเบิร์ดอะไรนั่นน่ะ
นกเขียว ไม่ ใช่ครับแกนมานี่มา เออเดินมา อืม
อะไรอ่ะ
อ๋อมันมีแบบเป็นห้อง
นก
แก้วทำอะไรเนี่ย
ด้วยหนู
ฮะ
มันมีแบบเป็นห้องแบบนั้นด้วย
แก้วทำอะไร
นกแก้วทำกิน ข้าวโพด
เอาละกำลังย่างไปซุ่มน้ำแล้วเฮ้ยตรงนี้มันมีอันนี้ด้วยนะให้นั่ง
ทุกคนวันนี้ร้านเขาปิดนะ
เออมันเป็นยังกินรถ
อดกินเลยแต่ว่าไม่เป็นไร
นะมาเที่ยวเป็นห้องแอร์เนาะ
ใช่
เปิดแอร์โอเคอยู่
ที่บ้านโอ้ยหมองอยู่มันห่อนโผดน้ำเม็ดพี่น้อง
บรรยากาศทุ่งนา
เขามีแบบทุ่งนาข้าวด้วยนะ
ทุ่งนาข้าวแล้วก็หญ้า
มูเจ้าสีเบิ้งเขามูเจ้าสีเบิ้งหยามเจ้าก็เบิ้ง
ระวังหญ้ากับเขาอันใดหลายกว่ากัน ก็ถือว่า ลูกมาเที่ยวไงพาลูกมาเที่ยว บรรยากาศดีๆ
สถานที่เที่ยวใกล้บ้านที่สุดแล้วนะทุกคน
เออน่ารักด้วย
ว่าเขาทำดีมากเลยนะ
นี่สิย่างไปใส่นี่
ผู้ใดที่อยู่ในอำเภอสตึกนะคะพี่น้องเชิญมาเลยได้เลยแต่ว่าร้านน้ำวันนี้ปิดนะทุกคนต้องเช็คดีๆก่อน ไฮโซไหมคะ เขานั่งแบบไหน
ด้านบนก็ได้นะ
เห็นปลาไหม
เอาด้านบน
ปลาไหมคะ แม่
ฮะ
ดูที่เล่นน้ำนี่
อยากเล่นเหรอ
ได้
ขึ้นด้านบนก่อน
ขึ้นไปก่อนปะ
อยากเล่นน่ะ
เออค่อยเล่น
เดย์ไม่ได้เอาเสื้อผ้ามาด้วย
เสื้อผ้าอะไรอ่ะ
ชุดว่ายน้ำไหม
อ่ะ
หรอ
เอาฝากมาเบียร์ฝากนิดนึง
หนูอยากใส่อย่างนี้อ่ะ
เหรอเดี๋ยวแม่ดูก่อนไม่ได้เอาเสื้อผ้ามาด้วย
เอาแกนไปยืนให้หน่อยไปหนูยืนให้เนี่ยให้ลูก แป๊บหนึ่ง เออนั่นน่ะทำทางมองอ่ะ โอเค
ชอบไม่ค่อยเล่น
หนูยังเด็กอยู่น่ากลัวมากเลยนะ ถึงจะใส่ชุดก็น่ากลัวอยู่ดี
หนูใส่
เข้าใจอยู่ หนูยังเด็กหนูว่ายน้ำไม่เป็นอ่ะ มีแต่เด็กหน่อยพี่น้องเลย
เอาตามอะไร
ไหนมีตำปลาไหม
หนูจะร้อนจังค่ะ
จ้ะ
แต่หนูไม่อยากเล่น
เออเดี๋ยวค่อยเล่นกินข้าวพอได้ไหม เออกินข้าวแล้วค่อยไปเล่น
ตำหอยนา
ไปกินให้คุณหมอนะลูก เป็นของผู้ใหญ่กินนะลูก
ลูกค้ารับน้ำเป๊ปซี่น้ำเปล่า เอาเป๊ปซี่ เป๊ปซี่หนึ่ง
ยอดเลยครับบรรยากาศ ไม่ลองนะลูก เบิ่งบรรยากาศเอาพี่น้องเอ้ยฮ้อน เออ เอา
พ่อดูผู้ชายมันขี่เรือน่ะ
เออผู้ชายเขาขี่เรือไม่ใช่มัน
หนูถ้าหนูเล่นหนูต้องเล่นตื้นๆหน่อยตัวเองเล่นลึกไม่ได้หรอกตัวเองเด็กอยู่
อืม เดี๋ยวค่อยเล่นกินข้าวก่อน เข้าคลิปต่อไปครับ